สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดโคราช ซึ่งเป็นการพบกันคู่ระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติไทยค่ะ โดยผลปรากฏว่าทีมชาติไทยของเรานะคะ สามารถเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นไปได้ สามต่อสอง เซตค่ะ โดยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ สิบห้าต่อสิบเอ็ด ค่ะ ส่งผลทำให้ทีมชาติไทยของเรานะคะ ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศเข้าไปชิงกับประเทศจีนค่ะ ส่วนญี่ปุ่นนะคะ ตกไปชิงอันดับสามกับทีมชาติเวียดนามค่ะ ต้องบอกเลยว่าเกมวันนี้นะคะ เป็นเกมที่คู่คี่สูสีกันมากๆเลยนะคะ มีจังหวะให้ลุ้นอยู่ตลอดเลยนะคะสำหรับเกมในวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่พลาดชมไปนะคะ สามารถไปชมย้อนหลังได้นะคะ ทางช่อง YouTube ของ พี พี ที วี ค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมในวันนี้กันดีกว่านะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเปิดมาเซตแรกเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยเล่นกันได้อย่างสูสีมากๆเลยค่ะ มีแต้มที่เบียดเสมอกัน แซงกัน ตามกัน แต่สุดท้ายนะคะทีมชาติไทยก็สามารถอาศัยความแน่นอนนะคะ เอาชนะไปได้ในเซตแรก ต้องบอกว่ามันตั้งแต่เซตแรกเลยค่ะ พอมาเซตที่สองนะคะ ต้องบอกว่าโอกาสเป็นของญี่ปุ่นมากกว่าค่ะ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวลงมานะคะ นั่นคือเปลี่ยนเอาโอซานาอินะคะ เบอร์เจ็ดลงมาค่ะ และผู้เล่นเบอร์เจ็ดของญี่ปุ่นเนี่ยก็เสิร์ฟดี รับดี ตบดีด้วยนะคะ ตีบอลแก้เป็นแต้มตลอดเลยค่ะ บวกกับเซตที่สองเนี่ยทีมไทยของเราเนี่ยเสียเองเยอะมากเลยนะคะ จนทำให้สุดท้ายแล้วญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้เซตที่สองไปค่ะ พอมาเซตที่สามนะคะ ทีมไทยของเราก็ยังแก้ปัญหาไม่ตกค่ะ กับผู้เล่นที่ชื่อโอซานาอิเบอร์เจ็ดของญี่ปุ่นนะคะ ต้องบอกว่าโอซานาอิเนี่ยเธอไม่ได้สูงมากนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยกระโดดสูงตบดี เสิร์ฟดีทุกอย่างทุก skill รับบอลตบก็ดีด้วยค่ะ บวกกับตัวบอลเร็วของเขานะคะ ชิมามุระเป็นตัวผู้เล่นที่เล่นกับญี่ปุ่นมานานนะคะ แล้วก็มาติดทีมชาติญี่ปุ่นในชุดนี้ด้วย ต้องบอกว่าประสบการณ์การเล่นของเธอเนี่ยมีเยอะเลย เธอเคยไปโอลิมปิกแล้วด้วยนะคะ สองคนนี้ค่ะผลัดกันทำแต้มนะคะ โอซานาอิเบอร์เจ็ดกับชิมามุระนะคะ ที่เป็นตัวบอลเร็ว จนสุดท้ายทำให้ทีมชาติไทยของเราก็พ่ายไปอีกในเซตที่สามค่ะ ต่อมานะคะในช่วงเซตที่สี่นะคะ ต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเริ่มจับทางญี่ปุ่นได้แล้วค่ะ เราเนี่ยเริ่มที่จะมีเกมรุกที่แน่นอน มีเกมรับที่ดีขึ้น และมีความเหนียวมากขึ้นค่ะ ต้องบอกว่าเหนียวกว่าญี่ปุ่นด้วยนะคะ ในบางจังหวะในช่วงเซตที่สี่เนี่ย แล้วทีมไทยของเรานะคะ ก็เอาบอลเร็วไปสู้ค่ะ พอเอาบอลเร็วไปสู้เขาเริ่มจับทางได้ เราก็เปลี่ยนมาใช้บอลหัวเสาค่ะ เพราะว่าตัวเซตของญี่ปุ่นเนี่ยเขาตัวเตี้ยกว่าตัวตบของเรานะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถตบแล้วก็ได้แต้มค่ะ จนสุดท้ายนะคะ ญี่ปุ่นก็ต้องเปลี่ยนตัวเอามือเซตโมมิอิกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เพื่อมาช่วยในเรื่องของเกมบล็อก แต่สุดท้ายพอโมมิอิลงมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำแต้มได้อยู่ดีค่ะ ต้องบอกว่าเซตที่สี่เนี่ยเป็นอะไรที่เหนียวมากๆเลยนะคะสำหรับทีมไทย จนสุดท้ายเราได้แต้มมาค่ะ บวกกับญี่ปุ่นเนี่ยเสียเองเยอะด้วยนะคะในช่วงเซตที่สี่นะคะ ก็เป็นทีของเราเลยค่ะ จนท้ายเซตที่สี่นะคะ เราก็สามารถแซงเข้าป้ายและเอาชนะไปได้ค่ะ พอมาเริ่มเซตที่ห้านะคะ ต้องบอกว่าเซตที่ห้าเนี่ยทีมไทยออกตัวมาค่อนข้างดีเลยนะคะ สตาร์ตตัวมาค่อนข้างดีเลย แต้มสูสีเบียดกันมาเบียดกันมาค่ะ แต้มเสมอ แต้มนำ แต้มตามเบียดกันมาตลอด จนมาถึงแต้มที่เจ็ดแล้วก็แต้มที่แปดนะคะ ต้องบอกว่าไทยเราเนี่ยเข้าป้ายครึ่งแรกในช่วงเซตที่ห้าก่อน คือไทยเราเนี่ยได้แต้มที่แปดก่อนนะคะ แล้วก็มีการสลับแดนนะคะ แต่หลังจากนั้นญี่ปุ่นก็ไล่ตามมานะคะ ต้องบอกว่าแต้มเนี่ยคู่คี่สูสีกันมาก จนมาช่วงท้ายเซตที่ห้าค่ะ ญี่ปุ่นเสียเองเยอะมาก และต้องบอกว่าญี่ปุ่นที่เคยเหนียวก็ไม่เหนียวเหมือนเซตที่สอง เซตที่สามแล้วนะคะ แต่กลับเป็นทีมไทยเหนียวแทนค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะทีมไทยก็อาศัยความเหนียวบวกกับการเล่นที่มั่นใจนะคะ แล้วสุดท้ายทีมชาติไทยของเราก็สามารถเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นไปได้ในเซตที่ห้าค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยอีกครั้งนะคะ ที่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศอีกครั้งในรายการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะที่ได้ชมการแข่งขันในแมตช์นี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ ทีมชาติไทยของเราจะต้องลงสนามชิงอันดับหนึ่งกับทีมชาติจีนค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในบ้านเราเลยนะคะ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านทางช่อง พี พี ที วี ช่องหมายเลข สามสิบหก ค่ะ หรือจะรับชมการไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ของ พี พี ที วี ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็อย่าลืมชม อย่าลืมเชียร์ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเราด้วยนะคะ ในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่นครราชสีมาประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ